5, 4, 3, 2, 1.
ผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรที่มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แยกตามยุทธศาสตร์การพัฒนาประจำเดือนมิถุนายน 2566 มีดังต่อไปนี้ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน วันพุธที่ 14 มิถุนายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา คลังจังหวัดกำแพงเพชร ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โครงการซ่อมสร้างถนนลาดยางผิวทางแอสฟัลติกคอนกรีต สายกพท 1-0029 บ้านบ่อถ้ำ บ้านวังชะพลู ตำบลวังชะพลู อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ในความรับผิดชอบของฝ่ายทางหลวงชนบท ส่วนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สำนักช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร โครงการขุดลอกผักตบชวาและวัชพืช พื้นที่ตำบลทุ่งทอง อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ตามโครงการแก้ไขปัญหาผักตบชวาในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินการวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ณ ลำคลองสาย R3 บริเวณบ้านคลองสุขใจ หมู่ที่ 10 ตำบลทุ่งทอง อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ปากคลองกว้าง 40 เมตร ยาว 2,300 เมตร พื้นที่จำนวน 58 ไร่ ปริมาณผักตบชวา 2,900 ตัน ดำเนินการแล้วเสร็จ ผลการดำเนินงานโครงการสิ้นฝนถนนสวย เกรดปรับผิวทางถนนลูกรัง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ในความรับผิดชอบของฝ่ายก่อสร้างและซ่อมบำรุง อำเภอคลองขลุง องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสมบูรณ์ สายทางทั้งหมด 27.50 สายทาง ดำเนินการแล้วเสร็จ องค์การบริหารส่วนตำบลวังไทรสายทางทั้งหมด 30.00 สายทาง ดำเนินการแล้วเสร็จ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทราสายทางทั้งหมด 17.67 สายทาง ดำเนินการแล้วเสร็จ องค์การบริหารส่วนตำบลหัวถนน สายทางทั้งหมด 30.00 สายทาง ดำเนินการแล้วเสร็จ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขลุง สายทางทั้งหมด 30.00 สายทาง ดำเนินการแล้วเสร็จ องค์การบริหารส่วนตำบลวังบัว สายทางทั้งหมด 30.44 สายทาง ดำเนินการแล้วเสร็จ รวมระยะทางที่จะเข้าดำเนินการปรับเกรด 165.61 กิโลเมตร ผลการดำเนินงานโครงการฟื้นฟูพัฒนาถนน แหล่งน้ำ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ภัยแล้ง อุทกภัย วาตภัย และภัยธรรมชาติต่างๆ ประจำปีงบประมาณ 2566 ขุดลอกคลองท่าส้ม เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่หมู่ที่ 5 บ้านวังตะเคียน เชื่อมหมู่ที่ 19 ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ปริมาณงานทั้งหมด 1,000 เมตร ดำเนินการแล้วเสร็จ ขุดลอกคลองกำจัดวัชพืชและลอกคูระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม บริเวณที่ทำการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ตำบลหนองปลิง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร กำจัดวัชพืชและลอกคูระบายน้ำดำเนินการแล้วเสร็จ ขุดลอกคลองเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลท่าขุนราม อำเภอคลองขลุง เชื่อมตำบลนครชุม อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ปริมาณงานทั้งหมด 2,000 เมตร ดำเนินการแล้วเสร็จ ขุดลอกคลองเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 11 และหมู่ที่ 14 ตำบลไตรตรึง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร แก้ไขปัญหาแหล่งน้ำจำนวน 3 จุดประกอบด้วย หมู่ที่ 11 บ้านหนองตาจัน หมู่ที่ 3 บ้านหนองหลวง และหมู่ที่ 14 บ้านซับสีทอง ปริมาณงานทั้งหมด 275 เมตร ดำเนินการไปแล้ว 95% รวมระยะทางทั้งหมดที่ดำเนินการในเดือนมิถุนายน 3,000 เมตร กำจัดวัชพืชและลอกคูระบายน้ำ1แห่ง ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จัดโครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 เพื่อส่งเสริมและพัฒนากระบวนการดำเนินงาน การจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล ส่งเสริมการปรับและพัฒนาระบบการบริหารงานให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรให้มีขีดความสามารถที่จะตอบสนองการทำงานทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพื่อรองรับการปฏิบัติงานในสังคมที่มีพลวัตสูง แบบเน้นผลสัมฤทธิ์และการดำเนินงานที่สำคัญแก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนงานสถาปนาพระบรมธาตุครบ 666 ปี และสมโภชต้นพระศรีมหาโพธิ์รุกขมรดกของแผ่นดิน ณ วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวง จังหวัดกำแพงเพชร มีการประกอบพิธีบวงสรวงพญาลิไทย โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร บูรณาการร่วมกับเครือข่ายทางวัฒนธรรม วัดพระบรมธาตุ วัฒนธรรมจังหวัด มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เทศบาลตำบลนครชุม สภาวัฒนธรรม เครือข่ายทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ในการขับเคลื่อน ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรมทุกแขนง และการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แก่เด็ก เยาวชน และประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชร โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-23 มิถุนายนของทุกปี ภายในงานจัดให้มีการแสดงด้านศิลปะวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่น เพื่อสืบสานวัฒนธรรมในอดีต จัดการแถลงข่าวแข่งขันเรือยาวประเพณีประจำปีจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิจการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี โดยนายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร แถลงข่าวร่วมกับนายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสื่อมวลชนทุกแขนง ร่วมรับฟังการแถลงข่าว โดยในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 กำหนดให้มีการจัดริ้วขบวนแห่ถ้วยพระราชทาน จากบริเวณหน้าอำเภอเมืองกำแพงเพชร เคลื่อนขบวนไปโดยรอบใจกลางเมือง เข้าสู่เวทีการจัดงานชั่วคราวบริเวณริมแม่น้ำปิง พร้อมทำพิธีเปิดงานในเวลา 17 นาฬิกา และมีการแข่งขันเรือยาวระหว่างวันที่ 1-2 กรกฎาคม 2566 ด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร MOU ประกันสังคม สนับสนุนการให้บริการทางการแพทย์ ด้านทันตกรรมแก่ผู้ประกันตน การลงนามในบันทึกความร่วมมือครั้งนี้ มีเจตจำนงที่จะสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบการให้บริการทางการแพทย์ กรณีทันตกรรมให้แก่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 บุคคลตามมาตรา 38 วรรค 2 บุคคลผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และบุคคลตามมาตรา 41 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พุทธศักราช 2533 ที่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนตามพระราชบัญญัติดังกล่าว ที่มีความประสงค์รักษาฟัน ด้วยวิธีการถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และผ่าตัดฟันคุด ให้ได้รับสิทธิ์ในอัตรา 900 บาทต่อรายต่อปี โดยไม่ต้องสำรองจ่าย ส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชนในเขตจังหวัดกำแพงเพชร เพิ่มทางเลือกการประกอบอาชีพ สร้างรายได้สู่ชุมชน วันที่ 26 มิถุนายน 2566 ที่เทศบาลตำบลคลองพิไกร อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จัดโครงการส่งเสริมอาชีพในเขตจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีพุทธศักราช 2566 กลุ่มอาชีพการทำผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน เพื่อเพิ่มทางเลือกในการประกอบอาชีพ และเป็นการสร้างรายได้ในครัวเรือนให้แก่ประชาชน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และเทคนิคการทำผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน นอกจากนี้ยังสร้างรายได้และเป็นการเพิ่มทางเลือกในการประกอบอาชีพ รวมถึงลดรายจ่ายในครัวเรือน เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งตนเองได้ พอมี พอกิน พอใช้ ในการนี้นายสุเทพนาคนาม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ได้เข้าเยี่ยมชมและให้กำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ โดยการอบรมในวันนี้มีการฝึกทำน้ำยาซักผ้าและน้ำยาล้างจาน ซึ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับชมรมวูดบอลจังหวัดกำแพงเพชร และสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินการจัดโครงการแข่งขันกีฬาวูดบอล ชากังราวคัพครั้งที่ 6 จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ สนามวูดบอล ภายในเกาะกลางแม่น้ำปิง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา ด้านการจัดระเบียบชุมชน สังคม และเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัย จัดอบรมอาสาฉุกเฉินชุมชน หรืออชช ขับเคลื่อนนโยบายส่งเสริมคุณภาพชีวิต และสร้างเครือข่ายด้านการแพทย์ 1669 เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เช่น การปฐมพยาบาลผู้สำลักอาหาร การห้ามเลือด การเข้าเฝือก การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน หรือ PCR การใช้เครื่องกระตุกหัวใจ หรือ AED การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บเป็นต้น เป็นการนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สามารถช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นได้ทันท่วงที มีความปลอดภัย โดยจัดให้มีการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจำนวน 15 รุ่น รุ่นละ 60 คน รวมทั้งสิ้น 900 คน ได้รับเกียรติจากนาวาเอกณภัทรมีสมเพิ่ม ข้าราชการบำนาญ สังกัดกองทัพเรือกระทรวงกลาโหมและคณะเป็นวิทยากรให้ความรู้ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดการขยะในชุมชน ใส่ใจสิ่งแวดล้อม จับมือ บ้าน วัด โรงเรียน หรือบวร จัดการขยะในชุมชน ส่งเสริมการขับเคลื่อนนโยบาย วัดประชารัฐสร้างสุข เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการนี้จัดขึ้นเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรในพื้นที่ ทำให้เกิดปัญหาขยะที่เพิ่มมากขึ้น ขยะถูกทิ้งในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม เกิดปัญหาขยะตกค้าง เกิดมลพิษทางอากาศและทางน้ำ ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมจากครัวเรือน วัดและโรงเรียนในการบริหารจัดการขยะอย่างถูกวิธี จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอำนาจหน้าที่ในการคุ้มครองดูแลและรักษาป่าไม้ ที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของราษฎรในการพัฒนาท้องถิ่น ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญหลักของบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน ซึ่งเป็นองค์กรหลักในชุมชน และเป็นกลไกการพัฒนาสร้างความเข้มแข็งในชุมชน โดยการประสานปฏิสัมพันธ์จากสังคมทางบ้าน คือคนในชุมชน วัดคือพระสงฆ์และโรงเรียนคือเด็กและเยาวชน เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีในการอยู่ร่วมกัน ภายใต้ความตระหนักรู้ และมีจิตสำนึกในด้านสิ่งแวดล้อม รวมทั้งรับผิดชอบต่อสังคม จึงร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรและโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 และเขต 2 จำนวน 11 แห่ง จัดทำโครงการดังกล่าว เพื่อให้ประชาชน เยาวชน และนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สร้างจิตสำนึกที่ดีในการจัดการสิ่งแวดล้อมของชุมชนท้องถิ่น รวมทั้งการสร้างจิตสาธารณะที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้บ้าน วัด โรงเรียน มีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม และสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดด้านการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการดังกล่าวแบ่งการอบรมออกเป็น 11 รุ่น มีกลุ่มเป้าหมายทั้งสิ้น 1,355 คน วันที่ 9 มิถุนายน 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดโครงการวันต้นไม้ประจำปีแห่งชาติประจำปี 2566 โดยร่วมกันปลูกต้นกัลปพฤกษ์จำนวน 70 ต้น ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยว จัดอบรมเยาวชนจิตอาสา พัฒนาการท่องเที่ยว เน้นสร้างเครือข่ายคนรุ่นใหม่ หวังเยาวชนนำเสนอของดีบ้านเกิด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ภายใต้โครงการเยาวชนจิตอาสาพัฒนาการท่องเที่ยวจังหวัดกำแพงเพชรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 พัฒนาความรู้และส่งเสริมทักษะด้านการให้บริการแก่นักท่องเที่ยวแก่เยาวชนรุ่นใหม่ เด็กและเยาวชนในพื้นที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการกว่า 400 คน จัดโดยฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อสร้างเครือข่ายเยาวชนคนรุ่นใหม่ในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย การอบรมในครั้งนี้แบ่งเป็น 6 รุ่น รุ่นละ 80 คน รวมทั้งสิ้น 480 คน ด้านการเมืองและการบริหาร เดินหน้าจัดโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรพบประชาชน เพื่อทราบความต้องการที่แท้จริงของประชาชน โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา เจ้าหน้าที่ และผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่ ร่วมพบปะพูดคุย สอบถามความต้องการที่จะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเข้าไปพัฒนาได้ตรงต่อความต้องการ โดยไม่ขัดต่อระเบียบและข้อกฎหมาย ประชุมคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการคิด ร่วมทำและร่วมตัดสินใจในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ โดยวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 เวลา 14:30 น.ที่ห้องประชุมชากังราว สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดประชุมคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัดครั้งที่ 1/2566 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัดเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยในการประชุมได้มีการพูดถึงการติดตามและประเมินผลโครงการที่ดำเนินการไปแล้วที่อยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัด วันที่ 20 มิถุนายน 2566 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมชากังราว สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายอำนวยตาวง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ครั้งที่ 1/2566 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน การร่วมงานรัฐพิธีต่างๆ วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 และร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สำหรับผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรประจำเดือนมิถุนายน 2566 ที่มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านทางช่องทางต่างๆ มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ